สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับนะฮะก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับนะมีพี่ท่านหนึ่งนะครับที่เขาไปกู้เงินนะครับใน Instant God นะครับนะหลายๆคนเนี่ยนะก็เคยเจออยู่แล้วนะครับ Instant God นะครับไอตัวน้ำเงินเหลืองๆเนี่ยนะครับเป็นมิจฉาชีพนะนะครับก็อยากฝากน้องๆทุกคนนะครับที่ใครที่เข้าไปกดกู้นะครับโดยที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับนะผมบอกนะครับ ถ้าเราหลงเข้าไปกดกู้แล้วเนี่ยนะครับอย่าโอนคืนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะก็พี่เขาก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับเขาเข้าไปกดกู้เนี่ยนะครับในช่วงเวลาสี่ทุ่มนะครับของ Instant God นะครับช่วงเวลาสี่ทุ่มนะก็ได้มา สองพัน กับ สองพันห้าร้อย นี่แหละสองยอดนะครับแล้วก็ เงินเข้ามาเนี่ยเที่ยงคืนนะครับนะพอเขารู้ว่า เป็นแอปมิจฉาชีพเนี่ยนะครับเขาก็โอนคืนในช่วงเวลาตีหนึ่งนะครับ พอโอนคืนไปแล้วเนี่ย โผล่มาอีกนะครับมีโอนเข้ามาอีกอะนะครับในช่วงเวลาตีสาม เนี่ยยอด สองพันห้าร้อย เนี่ย เห็นไหมครับ ว่ามันเลวร้ายขนาดไหนแล้วพี่ๆทุกคนเนี่ยที่โดนแอปนี้อยู่นะครับพี่จะทำไงกับมันดีนะครับหรือเจอแอปไหนก็แล้วแต่ นะครับถ้าโลกสวยโอนคืนไปนะครับทั้งๆที่เขาเนี่ยโอ้โหปิดทุกอย่างนะบล็อกทุกอย่างก็แล้วลบทุกอย่างก็แล้วนะครับมันก็ยังโอนมาอีก แล้วพี่จะทำไงกับมันดีมันก็โอนมาอีกอ่ะเป็นผมนะครับ โอนมารอบสองนะครับจบเลยผมบิดเลยนะครับเก็บให้เรียบ